บารมีธรรมบารมีธรรมประการที่สี่ ก็คือปัญญาบารมี ความดีที่เกิดขึ้นจาก การเจริญปัญญา ปัญญานั้นเป็นส่วนสำคัญ ที่จะนำไปสู่ ความเจริญความก้าวหน้าที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ที่ชื่อว่า สุวิชาโนภวังโหติ ซึ่งแปลความว่า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ หรือผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ ในความหมายของความรู้ ในความหมายของความรู้ดีนั้นก็คือ คือความ ถึงพร้อมด้วยปัญญา ซึ่งปัญญาจะเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็จะต้องอาศัย จากการได้ยินได้ฟัง ในส่วนหนึ่ง ก็คือสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นแห่งการ ได้ฟัง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ที่บอกว่า สุสุสังลปเตปัญญา ซึ่งแปลความว่าฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ที่เราฟังประจำประจำ ที่พระมาพูด มาแสดง การฟังก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะเพิ่มเติมเสริมปัญญาให้เกิดมี อันที่สองคือจิตตมยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้น จากการคิด เมื่อได้ฟังแล้วก็นำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา ทบทวนแล้วก็ใคร่ครวญ เรียกว่าโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการในธรรม ก็จะทำให้เกิดปัญญาได้ ในระดับหนึ่ง แต่ประการที่สำคัญ ก็คือปัญญา ที่เกิดขึ้นจากการภาวนา ที่ว่า ภาวนามาจากปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการภาวนา ในความหมายของภาวนาก็คือ ทำให้มีให้เป็น ให้เกิดขึ้น ที่ท่านบอกว่า ภาวนาคือการทำให้ เป็นขึ้น เพื่อรู้ตื่นเบิกบาน เมื่อมันรู้ รู้ตื่นเบิกบานมันก็จะสิ้นความสงสัย ดับความโลภโกรธหลงที่เป็นไฟ สว่างใสสงบเย็น เป็นนิพพาน ฉะนั้นปัญญาจึงถือว่าเป็นความดี บารมีธรรมที่สำคัญอีกประการอันนี้ก็คือบารมีธรรมที่ สำคัญอีกประการหนึ่ง บารมีธรรมประการที่ห้า ก็คือวิริยะบารมี ความดีที่เกิดขึ้นจากความเพียร พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า วิริเยทุกขปัจเจติ ซึ่งแปลความว่าบุคคลจะลงทุกข์ทั้งปวงได้เพราะ ปรารภความเพียร ซึ่งความเพียรในที่นี้ท่าน เน้นในส่วนของความเพียรทางจิต ที่ว่าเพียรระวังเพียรเอาออกเพียรพอกพูน แล้วก็เพียรรักษา เพียรระวังก็คือเพียรระวังบาปอกุศลธรรม ไม่เกิดขึ้นครอบงำ จิตใจ เพียรเอาออกก็คือเพียรละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้น ที่มันเกิดขึ้นแล้วนะ เพียรพอกพูนก็คือ เพียรพอกพูนกุศลคุณงามความดี ให้เกิดมีแก่ตน ให้มันเพิ่มขึ้น เพียรรักษาก็คือ รักษากุศลคุณงามความดี ที่มีอยู่แล้ว ไม่ให้เสื่อมสิ้นไป เป็นบารมีธรรมที่สำคัญประการหนึ่ง บารมีธรรมประการที่หก ก็คือขันติบารมี ขันติบารมีคือความดีที่เกิดจาก เกิดขึ้นจากการอด กลั้นอดทน พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ที่บอกว่าขันติปรมังตโปติติขา ซึ่งแปลความว่า ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรม เครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ธรรมเครื่องเผากิเลสก็คือความอดกลั้นอดทน อดทน ความอดทนนั้นไม่ว่าจะเป็น ทนตรากตรำทนลำบากหรือทนเจ็บใจ ไม่ว่าจะเป็น ความเจ็บใจอะไรก็ตามก็คือความอดทน บุคคลใดใครก็ตามที่มี ความอดทนได้ ย่อมมีความเจริญ ท่านจึงกล่าวว่า ความอดทนนั้น เป็นความดี เป็นบารมีธรรมที่สำคัญประการหนึ่ง บารมีธรรมประการที่เจ็ด ก็คือสัจจบารมี ความดีที่เกิดขึ้นจากการซื่อสัตย์ ความซื่อตรง ความจริงใจ สังคมใดหมู่ใดคณะใดมีความซื่อสัตย์ มีความซื่อตรง มีความจริงใจต่อกันและกันแล้ว สังคมนั้นหมู่นั้น คณะนั้นย่อมมีความเจริญ ท่านจึงกล่าวว่า มีความจริงใจอยู่ที่ไหนก็สบาย มีความจริงใจอยู่ที่ไหนไม่วุ่นวาย มีความจริงใจ ที่ไหนไม่มีใครทำร้าย มีความจริง ที่ไหนไม่อดตาย ฉะนั้นความจริงใจจึงถือว่าเป็นความดี เป็นบารมีธรรมที่สำคัญอีกประการหนึ่ง บารมีธรรมประการที่แปด ก็คืออธิษฐานบารมี ความดีที่เกิดขึ้นจาก การตั้งใจมั่น ความมุ่งมั่น ความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ ประกอบกระทำคุณงามความดี นี่ก็ถือว่าเป็นบารมีธรรมที่สำคัญอีกประการ บารมีธรรมประการที่เก้า คือเมตตาบารมี ความดีที่เกิดขึ้นจากการเจริญเมตตา เมตตาก็คือความรัก ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น จิตที่มีเมตตานั้นท่านกล่าวว่า เป็นส่วนที่จะทำให้เรานั้น มีความอยู่เย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นบุคคลไหนใครก็ตาม ที่มันเจริญเมตตาอยู่เป็นประจำ หรือเป็นนิจแล้ว ย่อมได้อานิสงส์ใหญ่ๆถึงสิบเอ็ดประการ ที่ท่านกล่าวว่า หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุขไม่ฝันร้าย เป็นที่รัก ของหมู่มนุษย์ เป็นที่รักของหมู่อมนุษย์ เทวดาย่อมรักษา ภัยสัตรายาพิษทำลายไม่ได้ ผิวหน้า ผ่องใสงดงาม จิตเป็นสมาธิได้เร็ว ไม่หลง สติเวลาจะตาย ถ้าไม่สามารถบรรลุธรรมอันยิ่ง ก็ได้ไปเกิดในพรหมโลก นี่เป็นอานิสงส์เจริญเมตตา เพราะเมตตานี่ถือว่า เป็นความดีเป็นบารมีธรรมที่สำคัญอีกประการหนึ่ง บารมีธรรมประการสุดท้าย ก็คืออุเบกขาบารมี ความดีที่เกิดขึ้นจากการฝึกจิต ให้มีความพร้อมด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยปัญญา เมื่อจิตพัฒนาถึงที่สุดแล้วมีความหนักแน่น มั่นคงไม่หวั่นไหว ต่ออารมณ์ที่เข้ามากระทบ สามารถรักษา ภาวะจิตใจให้มีความปกติได้ ชื่อว่าเป็นส่วนของ อุเบกขาธรรม ฉะนั้นบุคคลไหนใครก็ตามโยม ได้มีการสั่งสมพอกพูนบำเพ็ญบารมีธรรม ทั้งสิบประการนี้ ให้เกิดมีแก่ตนแล้วย่อมส่งผลให้เกิดความเจริญ สุขได้ เป็นแน่นอน นั่นคือส่วนที่ เรียกว่าบารมีธรรม เป็นธรรมะบารมีที่พระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดา ของเราทั้งหลาย พระองค์ได้ทรงอาศัยซึ่งสั่งสมพอกพูน มาในกาลก่อน เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ จึงได้ทรงนำ ธรรมนี้มาบอก มาชี้แจงแสดงให้แก่ พวกเราท่านทั้งหลาย ที่จะมีการประพฤติปฏิบัติ ตาม ที่บอกว่าวันนี้เป็นวัน ดีของเราที่ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ที่เราทั้งหลาย ควรที่จะ ตั้งใจ ในการทำความดี ที่บอกว่า ทำดีมีสุขเมื่อเราได้มี การประกอบกระทำคุณงามความดี ที่บอกว่า วันพระมาเยือน เตือนให้เราคิด ตั้งใจตั้งจิตคิดทำความดี หลักความดีที่เราควรปฏิบัติก็คือ การละชั่วประพฤติ ชอบ ประกอบความดี มีระเบียบวินัย หลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่ท่านกล่าวว่าคำสอนที่เป็น นามตวาจา ให้เว้นบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจ อันบริสุทธิ์ ทำใจให้สะอาดปราศจากมลทิน เครื่องเศร้าหมองทั้งปวงทั้งหลาย มีโลภโกรธหลงเป็นต้น ที่ท่านบอกว่า โลภมากทุกข์มากโลภน้อยทุกข์น้อย ไม่มีความโลภ ไม่มีความทุกข์ โกรธมากทุกข์มากโกรธน้อยทุกข์น้อย ไม่มีความโกรธไม่มีความทุกข์ หลงมากทุกข์มาก หลงน้อยทุกข์น้อย ไม่มีความหลงไม่มีความทุกข์รักมากทุกข์มากรักน้อยทุกข์น้อย ไม่มีความรัก ก็ไม่มีทุกข์เลย ในวันนี้ก็ถือว่า ได้นำ ข้อธรรมปริยายในเรื่องของบารมี ทั้งสิบทัศมาพูดให้โยมฟังบ้าง เป็นข้อคิด เป็นหัวข้อคิดให้กับญาติโยมได้ฟัง ในเรื่องของบารมีสิบทัศก็ได้ฟังกันไปแล้ว สิ่งใดที่เราคิด อยากจะได้มากก็เป็นทุกข์มาก เพราะในพระไตรปิฎกเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันเป็นอัตตาตัวตน ไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่น นะครับในพระธรรมก็ดี ในตัวบุคคลก็ดีไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น นะครับ ให้ถือธรรมข้ออุเบกขาตั้งจิตตั้งจิตมั่นว่า อุเบกขาแล้วก็วางเฉยอะไรประมาณนี้ ท้ายที่สุดวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายที่ ได้มาร่วม ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือได้มาร่วมฟังธรรม ท่านบอกว่า บุญเกิดได้เพราะรักษาศีลดี บุญมีเพราะได้ ฟังธรรม วันนี้ก็ ถือว่าได้ พูดบรรยายธรรมะมาพอสมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับญาติโยมทุกๆคน ที่ร่วมรับฟังในวันนี้จงมีแต่ ความสุขความเจริญ งอกงามไพบูลย์ก้าวหน้าทุกท่านทุกคน ปรารถนาสิ่งหนึ่ง สิ่งใดที่เป็นไปได้ชอบ ประกอบด้วยธรรมและขอ พระพุทธที่สูงล้ำพระธรรมที่สูงส่งพระสงฆ์ที่ประเสริฐ จงบังเกิด มีเจคณะบรรดาญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เจริญพร